ดูด่วนคลิปนี้ต้องดูฟุตซอลไทยใจเกินล้าน มิเกลปลุกใจโคตรโหด พร้อมแล้วที่จะอัดฝรั่งเศสสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ 8 ทีมฟุตซอลโลก ส่วนบราซิลรอซัดอิหร่านแล้ว พร้อมเปิดสาเหตุจูดเบลยังไม่มาทีมชาติไทย ด้านเกาหลีดูไทยลีกเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันมีหลากหลายเรื่องที่ต้องพูดคุย แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกอัปเดตเรื่องราวของฟุตซอลโลกกันหน่อยที่ตอนนี้เข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ โดยทีมชาติไทยของเราจะเจอกับฝรั่งเศสในวันที่ 27 กันยายนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดผ่านทาง T Sport นะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกัน ส่วนตอนนี้แข่งไปแล้ว 2 คู่ด้วยกันนะครับ ในรอบ 16 ทีมก็เป็นบราซิลเต็ง1นะครับ เอาชนะคอสตาริกาไปขาดลอยถึง 5 ประตูต่อ 0 ส่วนยูเครนนะครับก็เอาชนะเนเธอร์แลนด์ไป 3 ประตูต่อ 1 โดยบราซิลเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ไปรอพบผู้ชนะระหว่างอิหร่านหรือโมร็อกโกนะครับ ซึ่ง บราซิลพร้อมที่จะอัดอิหร่าน แต่โมร็อกโกบอกว่าไม่ต้องถึงมือบราซิลหรอก เดี๋ยวจัดการให้ เพราะตอนนี้อิหร่านเนี่ย พร้อมที่จะโดนทุกทีม ทุกทีมพร้อมจะล้ม เพราะอิหร่านกับฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โห ไปสร้างแมตช์สุดน่าเกลียดในฟุตซอลโลกทำให้ทุกชาติในฟุตซอลโลกไม่มีใครยอม ที่จะให้อิหร่านเข้าไปรอบลึกๆกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นเขาใส่เกินร้อยแน่นอน ติดตามกันนะครับสำหรับฟุตซอลโลก ส่วนทีมชาติไทยของเราบอกเลยครับคุณผู้ชม นี่เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่เป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ ในการเจอกับฝรั่งเศสครับคุณผู้ชม จริงอยู่อันดับตารางคะแนนใกล้เคียงกันเลยใน ranking ฟีฟ่าเราอันดับ 9 ฝรั่งเศสอันดับ 10 แต่ฝรั่งเศสในช่วงหลังแข็งแกร่งขึ้น แต่ตอนนี้ฟุตซอลไทยไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะล่าสุดคุณผู้ชมเป็นเรื่องเล่าจากเพจช้างศึกที่เขาไปเกาะติดฟุตซอลไทยในการแข่งขันฟุตซอลโลก เขาออกมา เปิดเผยคำพูดของมิเกลโรดริโก้ที่กระตุ้นนักฟุตซอลไทยให้ล้มฝรั่งเศส บอกเลยคำพูดนี้เนี่ยโอ้โหฟังแล้ว นี่ขนาดเราเป็นแฟนบอลโคตรฮึกเหิม และยิ่งนักเตะบอกเลยว่าตอนนี้ใจเกินล้านในการที่จะอัดฝรั่งเศสนะครับ มิเกลโรดริโก้ เดินไปหานักฟุตซอลไทยทั้ง 14 คน พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่ จริงจังมากๆมิเกลบอกว่าพวกคุณเห็นการเล่นของฝรั่งเศส กับอิหร่าน ในเกมนั้นแล้วใช่ไหม พวกคุณคิดว่าเขาเล่นแบบนั้นเพราะอะไร เพราะพวกเขาอยากมาเจอเรา เพราะพวกเขาคิดว่าเราเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในฟุตซอลโลก พวกคุณเองก็เห็นสิ่งที่ผมโพสต์และแน่นอนว่าทางอิหร่านได้ยื่นเรื่องต่อฟีฟ่าเกี่ยวกับสิ่งที่ผมโพสต์ไปแล้ว แต่ผมไม่แคร์สิ่งที่ผมทำลงไปก็เพราะต้องการปกป้องครอบครัวของเขาครอบครัวของพวกคุณ ถ้าหากมีใครบางคนมาดูถูกครอบครัวของคุณและผมแน่นอนคุณจะอยู่เฉยไม่ได้แน่ คุณจะต้องทำอะไรสักอย่าง ซึ่งสิ่งที่เขาทำลงไปเขาไม่แคร์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เขาทำด้วยความจริงใจ หลังจากนั้นเพจช้างศึกก็บอกเสียงทุกคนในห้องเงียบสงัด รวมถึงทีมงาน มิเกลพูดต่อก็บอกว่า ยืนยันเกมนี้ต้องการชัยชนะในเกมที่เจอฝรั่งเศสมากๆเขาอยากที่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตซอลไทยในเวทีระดับโลกพร้อมกับพวกคุณทุกคนรวมถึงที่ประเทศไทย ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์ให้กับฟุตซอลทีมชาติไทยและพวกคุณคือทีมที่ผมอยากจะเขียนประวัติศาสตร์ด้วย ในเกมวันศุกร์ผมอยากให้ทุกคนลงสนามไปพร้อมกับความคิดที่ว่านี่จะเป็นเกมที่ดีที่สุดในการเป็นนักฟุตซอลอาชีพของตัวเองนี่จะเป็นเกมดีที่สุดในชีวิตของพวกคุณ จากนั้นมิเกลก็บอกว่าทุบโต๊ะกินข้าวดังดังมาก มิเกลก็ถามฟุตซอลไทยว่าแล้วทุกคนพวกคุณทำให้ผมได้ไหม ซึ่งหลังจากนั้นฟุตซอลไทย ตะโกนกันโคตรดังได้ครับพร้อมกับเสียงปรบมือโอ้โหนี่ครับนี่คือการปลุกใจด้วยจิตวิทยาขั้นเทพของมิเกลโรดริโก อ่านไปยังขนลุกไปครับคุณผู้ชม ฮึกเหิมโคตรบอกตามตรง ฮึกเหิมจริงๆ เอาครับผมเชื่อว่านัดที่เจอฝรั่งเศสฟุตซอลไทย วิ่งสุดๆใจตอนนี้เกิน 1,000,000% แล้ว มันน่ะผมบอกเลยว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ผมเชื่อเลยนะครับว่า มันเป็นแมตช์ที่คุณต้องดูอะ ถ้าจะสร้างประวัติศาสตร์มันก็ถึงเวลาแล้ว เอาสิ มันมากๆซึ่ง ก็ยืนยันว่าทุกคนพร้อมสู้สุดใจเต็มที่ โดยสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับพูดถึงในการฝึกซ้อมบอกว่าในการเจอกับฝรั่งเศสตอนนี้เป้าหมายเหมือนกันคือเอาชนะให้ได้ การเจอกับฝรั่งเศสเป็นเกมที่เราไม่ได้เล่นเพื่อตัวเอง แต่เป็นการเล่นเพื่อศักดิ์ศรีของคนไทย และวงการฟุตซอลไทย รวมถึงวงการฟุตซอลโลก เขาได้รับกำลังใจจากทั่วทุกมุมโลกที่ช่วยส่งกำลังใจฟุตซอลไทยในการล้มฝรั่งเศส มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ฝรั่งเศสอยากจะเจอฟุตซอลไทยมากๆ เราก็ต้องเล่นกันเกิน 100% มีสมาธิและตั้งใจเล่นตลอดทั้งเกม เพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ โค้ชมิเกลพยายามใช้จิตวิทยากระตุ้นและปลุกใจนักเตะทุกคน และบอกถึงความตั้งใจของฝรั่งเศสว่าต้องการจะเจอกับเรา ซึ่งเห็นได้ชัดฟอร์มการเล่นและผลงานที่เขาแสดงออกมาในเกมที่แล้ว ฉะนั้น การเจอฝรั่งเศสยอมรับไม่ใช่งานง่าย แต่ถึงเวลาที่ฟุตซอลไทยจะต้องจัดการให้ได้ เวลาที่เหลือทุกคนจะเตรียมตัวอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะฝรั่งเศสให้ได้ ฝากแฟนฟุตซอลไทยช่วยการติดตามเชียร์พวกเราในเกมเจอฝรั่งเศสรอบ 16 ทีมด้วย พวกเราทุกคนจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับฟุตซอลไทย ด้วยการเอาชนะฝรั่งเศสและผ่านเข้ารอบ 8 ทีมให้ได้ เอาครับเชียร์กัน จิตวิทยาขั้นเทพมาขนาดนี้ เหลือในสนามผมเชื่อว่านักเตะใส่เกินล้านไม่ใช่แค่เกินร้อยเกินล้านครับเกมนี้ ติดตามรับชมกันนะครับ รอบ 16 ทีมฟุตซอลไทย เจอกับฝรั่งเศส 27 กันยายน 1 ทุ่มครึ่งทีสปอร์ตถ่ายทอดสด มันและเดือดแน่นอนการันตีครับ อ่ะจากนั้นไปต่อกันที่เรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันหน่อยอย่างที่ทราบอิชิอิเพิ่งประกาศรายชื่อ 51 คนที่อยู่ในข่ายที่จะติดทีมชาติไทยไปลุยคิงคัพระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 ตุลาคม ไม่มีชื่อนักเตะตัวเก๋าอย่างธีรทร ธีรศิลป์และก็สารัตนะครับ มีพี่เจชนาทิพย์ comeback กลับมาติด แล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญให้กับทัพช้างศึก แล้วก็มีพีรดลฉ่ำรัศมี รวมไปถึงตัว วัยรุ่นเอกนิษฐ์สุประโชค แพทริกกุตาฟสั้นจากญี่ปุ่นมากันครบ ส่วนอีกหนึ่งคนที่แฟนฟุตบอลเสียดายคือจูดเบลนะ ตอนแรกนึกว่าจะติดทีมชาติไทยมาลุยคิงคัพ แต่ปรากฏว่าจริงๆเนี่ยจูดเบลก็อยากมาเล่นทีมชาติไทยนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็จูดเบลพูดคุยกัน ขอเวลาปรับตัวกับคอร์โดบาในเซกุนดาลีกรองของสเปนก่อน ซึ่งตอนนี้เพิ่งย้ายมาขอระหว่างปรับตัวตรงนี้ให้ดีขึ้น เพราะ ฟีฟ่าเดย์ครั้งเนี้ยลีก2สเปนมันไม่ได้หยุดจูดเบลขอเวลาปรับตัวอีกสักหน่อย ก็มีรายงานว่าหลังจากนี้จูดเบลน่าจะมารับใช้ทีมชาติไทยในฟีฟ่าเดย์ครั้งหน้าแน่นอน ก็รอติดตามเพราะเขาเลือกทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วอ่ะก็รอดูก็เข้าใจที่น้องต้องใช้เวลาปรับตัวครับคุณผู้ชม คือไปเล่นลีกใหม่อยู่ประเทศใหม่มันต้องใช้เวลา แล้วอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาปีหน้าเลยก็ได้ไม่ต้องรีบผมว่าจู๊ดเบลเขาเลือกทีมชาติไทยแล้วล่ะ ให้เขาได้ลงสนามกับคอร์โดบาให้เต็มๆก่อนนะ ก็เราที่มีอยู่แล้วก็เพียงพอครับมีตัวเจลีกตัวยุโรปแล้วก็มีเนี่ยชนาทิพย์ที่เป็นตัวความหวัง ปฏิวัติคำไหม นะก็รอดูแล้วกันนะครับจากนั้น ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกล่าสุดมีข่าวดีครับคุณผู้ชมเป็นรายงานจากเพจพี่บับเบิ้ลยิ่งรักรักสุวรรณนะครับ ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้ฟุตบอลไทยลีกเนี่ย ได้รับความสนใจจากประเทศเกาหลีใต้คือแอปพลิเคชัน Sport TV ตอนนี้เขาได้วางแผนที่จะเริ่มถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกแล้ว ก็ โดย Sport TV เนี่ยเขาได้ดึงลิขสิทธิ์ก็คือซื้อลิขสิทธิ์ ฟุตบอลไทยลีก ไปถ่ายเรียบร้อยนะครับโดยซื้อจาก True Vision เพราะ True Vision เป็นคนแบบที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจัดการเองใช่ไหม โดยเขายังไม่ทราบข้อมูลว่าขายไปเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับโดย Sport TV ตอนแรกเนี่ยเขาจะให้แฟนฟุตบอลเกาหลีใต้ชมฟรีก่อนหลังจากนั้นจะเก็บค่าสมาชิกนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน รอดูก็ถือว่ามีเกาหลีนะซื้อไปดูเลย ก็เดี๋ยวรอดูว่าฟุตบอลไทยลีกเราหลังจากนี้คุณภาพมันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเขตกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเขตกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ